สวัสดีครับวันนี้คุณในช่อง Bbop Little Sound นั่นเองหลายๆคนนะครับอาจจะรู้แล้วนะว่าผมเนี่ยเป็นเด็กสมาธิสั้น วันนี้ครับผมจะชวนคุณพ่อมาเนาะเพื่อ บอกนะครับว่า
เรามีกิจกรรม
เด็กสมาธิสั้นนะครับอย่างผมเนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรที่สามารถฝึกเราได้บ้าง
เราเคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าเด็กสมาธิสั้นเนี่ยมีอาการยังไงแล้วเราจะแก้ไขได้ด้วยยังไงนะครับแล้วก็เรามีวิธีสังเกตนะครับเด็กๆยังไงนะว่าเขาเป็นสมาธิสั้นนะครับซึ่งแต่ละคนอาจจะมีอาการแตกต่างกันและไม่เหมือนกันนะครับและอย่าลืมนะครับว่าแค่เด็กติดเกมหรือแค่เด็กชอบทำอะไรบางอย่างหรือเขาไม่ฟังคุณเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ สำหรับบีบ๊อบนะครับเป็นเด็กสมาธิสั้นของแท้เลยครับเพราะว่าเขามียีนนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนบางตัวนะครับที่สมองไม่สามารถหลั่งออกมาควบคุมการทำงานของร่างกายและความคิดได้นะครับจากที่เพื่อนๆเห็นครับอาการคืออย่างเงี้ยนะครับนั่งสั่นตลอดเวลานะครับหยุดไม่ได้หรือบางทีเราเรียกเขาแล้วเขาก็จะไม่ได้ยินนะครับหรือว่าบางทีที่เขาทำอะไรมีสมาธิอยู่นะครับเขาก็จะไม่สามารถตอบรับการเรียกของเราได้นะครับแล้วยังมีอาการอื่นตามมาอีกนะไม่ว่าจะเป็นอาการอะไรนะกินข้าวเป็นไงบีบ๊อบ กินข้าวกินข้าวเป็นไง กินข้าวกินบ้างไม่กินบ้างอิ่มบ้างไม่อิ่มบ้างใช่ไหมหิวตลอดเวลาซึ่งทำให้ตอนนี้เป็นไงอ้วน <laughs> นอนดึกนะครับนอนไม่ค่อยหลับนะครับเพราะเวลานอนแทนที่จะเอาสมองหยุดพักนะครับก็เอาสมองไปคิดนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยให้ฟังนะครับว่าบ้านเราเนี่ยมีกิจกรรมอะไรให้บีบ๊อบบ้างนะครับสำหรับเพื่อเขาเรียกอะไรนะส่งเสริมสติปัญญาไม่ใช่ <laughs> เพื่อส่งเสริมนะครับสุขภาพจิตนะครับแล้วปรับเรื่องสมาธิของเขานะครับอย่างบางคนนะอาจจะบอกว่าโอ้ส่งเด็กไปวัดดีกว่าไปนั่งสมาธินะครับต้องบอกว่าต้องแยกอย่างนี้นะการนั่งสมาธิกับการมีสมาธิเป็นคนละเรื่องกันอาจจะคล้ายๆกันแต่มันเป็นคนละเรื่องกันเพราะนั้นไม่มีเด็กคนไหนชอบนั่งสมาธิหรอกผมบอกให้นะครับหรืออาจจะมีไหมมีไหมบีบ๊อบอยากนั่งสมาธิไหมอยากนั่งไหม
อืม
เด็กคนไหนชอบไม่รู้นะครับแต่ว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบการนั่งสมาธินะครับแต่การมีสมาธิหมายความว่าเราสามารถจดจ่อทำอะไรบางอย่างกับบางสิ่งได้เป็นเวลานานๆครับอ่ะอะไรบ้างที่บีบ๊อบชอบตอนนี้
ตอนนี้มีกอล์ฟ
อืม
มีเลโก้
อืม
คือเลโก้คือชอบเป็นปกติอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อ่า แล้วก็มี ช่วยทำ ดี ไอ วาย อันนี้ก็ชอบ
อ่า อ่าชอบไปช่วยทำงานช่างอ่าแล้วก็ต่อโมเดล
อืม ใช่
แล้วมีอะไรอีก
อืม
ที่ทำได้นานๆ
ทำได้นานๆใช่ไหมก็มีสเก็ตบอร์ด
เล่นสเก็ตบอร์ดอ่าใช่เล่นเทควันโดก็โอเค
เล่นสเก็ตบอร์ด เออ ใช่เทควันโดก็โอเคนะ
อืมเล่นแทมโบลีน
แทมโพลีน yes
อ่า อ่าแล้วก็ยังมีอ่านหนังแล้วก็ยังมีอ่านหนังสือด้วยใช่ไหม
อ่าอ่านหนังสือแบบพวกคุกกี้รันอะไรอย่างงี้ก็อ่านได้นาน
หนังสือที่ชอบก็จะอ่านได้นานถ้าหนังสือที่ไม่ชอบอ่านแล้วเป็นไง
อ่า โอเคหลับดีกว่า
<laughs> หลับก็ดีนะแต่ปกติบีบ๊อบถ้าไม่ชอบบีบ๊อบก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนหนังสือไปเรื่อยๆไม่ยอมอ่านซ้ำ
<laughs> ใช่
เวลาดูทีวีดูการ์ตูนดูหนังก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่ยอมดูซ้ำเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะนี่คืออาการของเด็กสมาธิสั้นเหมือนกันเนาะทีนี้วันนี้ก็เลยอยากจะแนะนำกิจกรรมนะครับที่เด็กบางคนอาจจะชอบก็ได้นะอย่างเลโก้เงี้ยเด็กทุกคนคงชอบอยู่แล้วแหละนะครับก็ฝึกให้จะจดจ่อกับสิ่งต่างๆได้แต่ตัวหนึ่งเลยนะที่ผมรู้สึกว่าพัฒนาในเรื่องของสมาธิของ Bbop มากๆนั่นก็คือกีฬากอล์ฟครับ ไม่อยากเชื่อเลยนะว่าจริงๆ Bbop จะสามารถตีกอล์ฟได้ดีมากๆนะครับเพราะว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่เราต้องใช้สมาธิแล้วถ้าเด็กคนไหนชอบกอล์ฟนะจะได้ฝึกสมาธิมากๆแม้กระทั่งเราเองที่เป็นผู้ใหญ่เวลาไปตีกอล์ฟเราก็ต้องใช้สมาธิใช่ไหมถ้าสมมติเวลาที่ตีกอล์ฟอยู่มีเสียงวอกแวกมีคนคุยกันนะครับสังเกตว่าในสนามกอล์ฟระดับ พี จี เอ ทัวร์เนี่ยเขาจะให้เงียบกริบเลยนะจะส่งเสียงเฮเสียงเชียร์ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นการทำลายสมาธินักกอล์ฟนะเพราะกีฬากอล์ฟเป็นกีฬาต้องใช้สมาธิสูงสูง <laughs> เพราะว่ากีฬากอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิสูงนะครับ
สูง <laughs> เออ
แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า Bbop สามารถตีกอล์ฟได้ดีมากๆและมีสมาธิแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่า Bbop เนี่ยมีสมาธิดีมากๆกับการตีกอล์ฟครับซึ่งอ่าผมจะบอกข้อดีก่อนนะอย่างแรกเวลาเราตีกอล์ฟเนี่ยเราจะต้องมีการตั้งรู tee shot ซึ่งเวลาเราตีกอล์ฟใช่ป่ะเราจะต้องมีการตั้งรู tee shot ใช่ไหมครับรูทีรูทีไม่เอาซึ่งเวลาเราตีกอล์ฟใช่ไหมเราจะต้องมีการจดก่อนใช่ไหมครับที่เราจะตีใช่ป่ะซึ่งตรงนั้นน่ะต้องใช้สมาธิใช่ป่ะเราต้องแบบทำใจจะต้องเล็งลูกก่อนถูกป่ะต้องกำหนดทิศทางเป้าหมายเวลาเราค่อยๆยกไม้ขึ้นใช่ไหมพี่บ๊อบยกไม้ขึ้นเนี่ยถ้าเรามีสมาธิวอกแวกปุ๊บไม้มันจะบิดเลยถ้าเราเสียสมาธิไม้มันจะบิดเลยแล้วก็ทำให้การตีผิดพลาดเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการตีกอล์ฟแต่แต่ละช็อตนะครับแม้กระทั่งการอยู่ใน driving range ก็ตามเนาะมันก็เลยทำให้แบบเราได้ฝึกสมาธิใช่ไหมพี่บ๊อบเวลาตีกอล์ฟรู้สึกยังไงบ้าง
อืมรู้สึก ว่าสนุก
สนุก
ชอบ
แล้วตอนจะตีแต่ละครั้งคิดอะไรอยู่
ไม่ได้คิดอะไรทั้งนั้นอะ
ต้องทำให้สมองว่างๆเลยเหรอ
สมองว่างไม่มีอะไรทั้งนั้น
ถึงจะตีได้แล้วถ้าคิดอ่ะ
คิดคิดแบบนิดหน่อยก็ได้แต่ห้ามคิดเยอะแบบคิดมากอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้
อืม คิดมากแล้วเป็นไง
คิดมากก็จะ บิดบิดมือมือบิดบิดตีปั๊บก็เบี้ยว
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จะตีเบี้ยวเลยใช่ไหมแล้วพอเราอยากตีมันเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องแบบจดจ่อทำสมาธิให้ได้ใช่ไหมเนี่ยครับมันก็เลยเป็นเป็นทริคเล็กๆในการฝึกสมาธินะไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องไปตีกอล์ฟนะแต่ลองหากิจกรรมที่เด็กๆเขาชอบครับและเขาจดจ่อกับการทำเป็นเวลานานๆนะก็จะเป็นการฝึกสมาธิได้เช่นกัน
ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับวันนี้ก่อนแล้วครับบ๊ายบายและอย่าลืมไปกดตาม และอย่าลืมกดติดตามช่องเยอะสามด้วยนะครับแล้วก็ไปกดติดตามช่องพ่อผมด้วยนะ T3B ไว้เจอกันครับบ๊ายบายอุ้ย